สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับอ้าวสิ่งที่ต้องระวังในเดือนมกรา67นะมีอะไรบ้างนะครับเก็บไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะก็ถือได้ว่าบางอย่างก็ต้องเตือนสติตัวเองนะครับนะไม่เจอก็ดีไปนะครับแต่ไอ้เจอเนี่ยนะเรารับมือได้ก็ไปกันต่อนะครับเรื่องแรกของชาวเมถุนนะครับเมถุนเนี่ยนะในเรื่องของสุขภาพนะครับต้องใส่ใจนิดนึงนะครับอาจารย์ท่านไหนว่ายังไงไม่รู้อาจารย์โจ้บอกแม่ไพ่มันบอกในเรื่องของสุขภาพก็ต้องดูแลร่างกายจิตใจนะให้ดีนะครับ ถัดมานะอย่ารอช้าโอ้โหอันนี้นี่ ไพ่ฟ้าผ่ามาเนี่ยนะพูดถึงอะไรนะมันพูดได้หลายแง่มุมนะครับนะเรื่องของการทะเลาะวิวาทก็ได้นะหรือว่าเรื่องของอุบัติเหตุมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนี่ก็เป็นไปได้นะ ถ้าเราเนี่ยแหมรู้จักป้องกันเนื้อป้องกันตัวเห็นไหมชายหนุ่มคนนี้นี่กอดนะกอดตัวเองเขาเรียกว่ารู้จักรักตัวเองนะก็เอาตัวออกมาจากปัญหาที่มันจะเกิดที่มันจะก่อขึ้นนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตกูเนี่ยมันปลอดภัยนะสุดท้ายท้ายสุดนะครับชาวราศีเมถุนนะในเดือนนี้เนี่ยคุณเองมีโอกาสที่จะเจอภาวะที่ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวหรือไม่สบายใจเอาว่ากันง่ายๆนะ กับคนใกล้ตัวนะอาจจะเป็นในที่ทำงานอาจจะเป็นคนในครอบครัวดังนั้นเนี่ย อาจจะอึดอัดหน่อยนะครับชาวเมถุนเนี่ยบางทีเราอาจจะ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องเจออย่างนี้วะบางทีมันก็พูดไม่ได้หรอกชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับถ้ารู้จักระวังเนื้อระวังตัวชีวิตคุณก็จะปลอดภัยจากสิ่งที่นะเข้ามากระทบชีวิตนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมถุนทุกท่านนะให้เจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ